สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมนี้นะครับเรามาพูดถึง True ID กันบ้างดีกว่านะครับมีใครที่สมัครใช้งาน True ID ไปแล้วนะครับผมแล้ววันดีคืนดีนะครับผมอ่ะอยู่ๆมันก็เข้าไม่ได้ซะงั้นนะครับผมทั้งที่ว่าเราก็ใส่รหัสผ่านใส่เบอร์โทรใส่อะไรเรียบร้อยนะครับมันถูกต้องทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าอ่ะอยู่ๆมันก็เข้าไม่ได้นะครับผม วันนี้นะครับผมก็เอาวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านมาฝากกันนะครับผม หลายคนก็คงประสบพบเจอนะครับบางทีนะเราเข้า True ID นะครับจะเข้าไปใช้งานนะจะเข้าไปแลกแต้มนะจะใช้แต้มหรือว่าจะใช้งานฟังก์ชันต่างๆของ True ID นะครับปรากฏว่าวันดีคืนดีนะไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้นะครับผมวันนี้ผมก็เอาวิธีรีเซ็ตรหัสผ่านไปเลยนะครับหมดเรื่องหมดราวนะจะได้เข้าไปใช้งานได้นะครับแล้วก็เข้าไปแก้ไขรหัสผ่านตั้งค่าต่างๆนะครับผม เรามาดูวิธีกันเลยนะครับผมวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านแบบง่ายที่สุดนะครับไม่ต้องไปโทรเข้าศูนย์นะก็กดตามนี้กันเลยนะครับผมกดดอกจัน871ดอกจัน4สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมระบบก็จะทำการรีเซ็ตรหัสของ True ID ที่เราใช้งานอยู่นะครับแล้วก็จะได้ SMS หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับผม เป็นแบบนี้เลยนะรหัสผ่านใหม่ของคุณคือ 7737391480 นะครับคุณสามารถใช้ True ID ได้อันนี้คือเบอร์โทรนะครับอันนี้2นี่คือเบอร์โทรของเรานะครับผมเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบ Wi-Fi นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเดียวกันที่ขอรหัส Wi-Fi นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราก็เอารหัสตรงนี้นะครับไปล็อกอินเข้า True ID ใหม่ได้นะครับผมก็เข้าไปที่ True ID ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับเท่านี้เองนะครับผม True ID ของเรานะก็กลับมาใช้งานได้นะครับแล้วเราก็ค่อยไปตั้งค่านะทำการเปลี่ยนรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าจะเปลี่ยนเป็นรหัสอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับผมก็เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับเวลาเราต้องการจะเข้าแอป True ID นะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ Error หรือว่าอาจจะเป็นเพราะอะไรบางอย่างนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เคยเป็นนะครับเป็นบ่อยด้วยนะเวลาจะใช้งาน True ID ทีไรเนี่ย มันมักจะให้เข้าระบบตลอดเวลาเลยนะครับ เวลาจะใช้งานทีเอ้าออกจากระบบซะงั้นน่ะอยู่ๆมันก็ออกจากระบบเองนะครับเราก็ต้องไปทำการเข้าใหม่พอเราเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ไปอ่ะวันหนึ่งมันก็เลยเข้าไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ไปเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้รหัส ตัวแรกเลยนะข้างบนสุดเลยนะครับก็เอามาทำการล็อกอินเข้าระบบนะครับแล้วเราก็ค่อยไปทำการเปลี่ยน รหัสผ่านในแอป True ID นะครับผม ก็เป็นการรีเซ็ตรหัสผ่านของแอป True ID แบบง่ายๆนะครับผมก็เอาไปลองกันดูนะหรือว่าเซฟใส่มือถือกันไว้เลยนะครับผมเพื่อที่จะได้มีประโยชน์ในสักวันหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งเราอาจจะมีปัญหาแบบนี้ก็ได้นะครับอาจจะเข้า True ID ไม่ได้ตัวนี้ก็เป็นวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านนั่นเองนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีจ้า